เออนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่ไหนพี่
กรุงเทพเนี่ยครับ
กรุงเทพ
ครับว่า
นะขออนุญาตตรวจสอบรถหน่อยนะ
ยังไงตรวจสอบเรื่องไหนเลยฮะไม่ก็ไปตรวจสอบให้น้องเขาเปิดให้ดูแล้วนี่นะ
อ่ะเหรอ
เนาะไม่ให้เปิดเดี๋ยวถามน้องคนเมื่อกี้ที่เขาเปิดให้ดูไหมเปิดให้ดูไอ้รถใครฮะเนี่ยไอ้รถใคร
เออ อ่ะก็ไม่เป็นไร ฮะ
รถใครฮะป้ายทะเบียนไม่ติดเนี่ย
รถตรวจสอบ
ฮะ อะไรนะ นี่นะฮะอันนี้สวัสดี สมาชิกนะครับ นกด่านเถื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็แวะเยี่ยมชมนะครับไม่รู้ว่าเป็นด่านอะไร นะครับ ยังไม่รู้นะฮะ แต่มีการเรียกตรวจฉี่ นะครับ นะ บริเวณนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดนะฮะ กล้องวงจรปิดไม่มีนะครับตามหลักความจริงแล้วในการตั้งด่านมันมีกล้องวงจรปิดนะฮะกล้อง CCTV แต่บริเวณนี้ไม่มี นะครับ ไม่มีนะฮะ เรียกตรวจฉี่นะครับ ตรวจฉี่ อันนี้ใครคุมด่านครับป้ายคุมด่านอยู่ไหนฮะ คุณผู้กอง เดี๋ยวผม
ครับผม
ผู้กองผู้คุมด่านใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่างตรวจฉี่มีใบไอ้ปปสป่ะ
มีครับมี
นี่ขออนุญาตผมยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไงขออนุญาตผมก่อนขอผมก่อนก็ได้ไม่ว่าผมถ่ายได้อยู่
อืม
ขอก่อนไม่ใช่ว่าท่านไม่แอบถ่าย
เดี๋ยวจะไปว่ากันอย่าไปว่ากันเลย
ท่านต้องบอกลูกน้องท่าน ไม่ใช่ไม่บอกท่านต้องบอกก่อนน้องขออนุญาตถ่ายก่อนนะน้องมาถ่ายวิดีโอไลฟ์สดเนี่ยน้องพี่ขออนุญาตถ่ายนะเป็นบันทึกภาพบอกดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อือฮึ อือฮึ
บอกได้ไหม
อารมณ์เสียเรื่องอะไรนะครับ
มันต้องบอกได้
อารมณ์เสียพี่
ไม่บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
อารมณ์เสียเรื่องอะไร
ไม่อารมณ์เสียบอกไว้ก่อนนะครับ
พี่อารมณ์เสียเรื่องอะไร
และถามเนี่ยพี่มีบัตรปปสไหม
คุยกันครับพี่
พี่ไม่ชอบ ให้เขามาทำงานเหรอ
ไม่ใช่ผมถามพี่ว่ามีบัตรปปสไหม
ผมก็ถามพี่ไงพี่ไม่ชอบให้เขา
มาไลฟ์สดเอา
เนี่ย
มาทำงานเลย
ยอดลงยอดไลค์เนี่ย
นี่คุณดูถูกผมไปเนี่ย
ใช่ป่ะ
ผมไม่ได้ดู
นี่คุยลูกน้องท่านอยู่
ผมไม่ได้ดู
ไอ้คุยลูกพี่ท่านอยู่
ไม่ใช่ผมก็ว่า
ก็เหมือนกัน
นี่ท่านยศอะไรเนี่ยผมคุยกับ
พี่ก็ใจเย็นๆนะ
นี่มัน
ใคร
ก็มันรู้เขายศอะไรเขาก็ต้องรู้ว่านี่เขาทำงานเขาก็ทำงาน
ตำรวจต้องคุยกับใครอยู่ นี่ท่าน
ใจเย็นๆนี่เอาพี่
มีการนี่ครับ
มีอะไรไม่ค่อยเข้าใจ
ฝากสำนักงานปปสนะครับ
ครับ
มีการบันทึกต1 ต2หรือไม่นะครับก่อนที่เรียกประชาชนเข้าไปตรวจฉี่เนี่ย
ครับ
อย่างน้อยต้องจดบันทึกต1 ต2ก่อน
ครับครับ
ถึงให้เขาไปตรวจฉี่
เอาเลยพี่ตามสบายไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วผมทำถูกต้องเลยผมทำมานั่นอยู่แล้ว
นี่นะ ไหนมีบัตรไหมขออนุญาตด้วยความเคารพขอดูบัตรหน่อย
มีครับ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 
ขอดูบัตรหน่อยครับตรงนี้นะตรงนี้ประชาชนร้องขออำนาจในการตรวจฉี่ของท่านเนี่ยบัตรปปสสีเหลืองเนี่ยมีไหม
ครับผม ครับผม ครับผม
มีไหม
มีครับมีครับ
ไหนครับ
มีครับ
ไหนครับ
พี่มีบัตรไหม
ฮะ
พี่มีบัตรอะไรมั้ง
ผมมีบัตรครับผมมีบัตรประชาชนมีใบขับขี่
เอาพี่แสดงก่อนพี่แสดงก่อน
แม่แสดงครับผมถามท่านก่อนไม่ใช่ท่านมาถามผม
พี่แสด ง
ผมไม่ใช่ว่าผมถามท่านเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยพี่ชาติ
แสดงก่อน พี่ แสดงก่อน พี่แสดงก่อนครับ
อ่อนนะครับเนี่ยชื่อนี่
ครับพี่ช่วยผมแสดงก่อนพี่ผมไม่เข้าใจว่าพี่โมโหเรื่องอะไรพี่
อ่ะ ผมชื่อเล็กโพอ่อง ไม่ใช่ผมไม่ได้มาโหใครเดี๋ยวอย่าคิดว่าคนเข้ามาถามประชาชนเข้ามาสอบถามแล้ว
เฮ้ย เขาไปเรียกรถเขาก็สงสัยนะพี่
บอกว่า
เขาไปเรียกรถเขาก็สงสัย
ไม่ใช่
พี่โมโหเรื่องอะไร
ไม่ใช่ อย่าคิดว่าผมเสียงอย่างนี้เอง
ฮะ
ไปดูตามดูได้ผมเป็นแค่นี้เองเสียงแบบนี้เองนะครับ
เหมือนกันพี่เหมือนกันผมก็ทำงาน
สปฮะ
เอาสพเราขวัญพี่
รู้ละ
รู้จะคุยกับผู้กำกับผมไหม
สปเราขวัญนะครับ
รู้จะคุยกับผู้กำกับผมได้ไหม
แล้วแต่เชิญมาดิ
อ่ะโอเค
ยังไม่ได้ นะ ดู
ไปถ้าอย่างนั้นคุยกับสป
อันนี้รถใครครับ
หรือคุยกับสารวัตรไหม
อันนี้รถใคร
คุยกับสารวัตรเขาเลย
อันนี้รถใครฮะ
พี่ครับพี่คุยกับสารวัตรเขาเลยครับ
ป้ายทะเบียนไม่มี
พี่คุยกับสารวัตรเลย
ณตอนเนี้ย ผมขอเนี่ยผมกำลังไลฟ์สดเนี่ยผมเป็นสื่อ
พี่คุยกับสารวัตรเขาเลย
ขออนุญาตสอบถามท่านก่อนว่าตอนเนี้ยท่านมีบัตรปปสไหม
ผมไม่อยากพี่อารมณ์ไม่ดีอะ พี่อารมณ์ไม่ดีอะพี่คุยกับสารวัตรผมเลย ผมรู้ว่าพี่อะ
ผมนิสัยแบบนี้นะ
ผมเข้าใจ
ผมเสียงแบบนี้นะไม่ใช่เสียงแบบอื่นนะผมเสียงแบบนี้
พี่
ไม่ใช่ว่าโวยวายโอ้ยพี่ไม่ตอนท้ายปฏิบัติไม่ใช่
ผมก็ไม่อยากมายืนร้อนอย่างนี้หรอกพี่
ไม่ใช่
ผมก็ไม่อยากมาเมื่อยอย่างนี้หรอก
เนี่ยบัตรปปสไม่มีท่านเรียกตรวจฉี่เขาเนี่ย
ผมก็ไม่อยากมายืนร้อนอย่างนี้หรอกพี่ ผมก็ทำงาน
ขออนุญาต
คุยกับสปผมเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคุยกับพี่แล้วพี่มีอคติกับตำรวจอะ
ขออนุญาตครับ ไม่ได้คติครับไม่ได้คติถ้าทำถูก
พี่โทรถามเจ้านายเลย ผมผิดแล้วผม
โทรแล้วโทรเลยโทรเลยไม่ได้โทรเลยครับ
เอาเครื่องพี่เลย เฮ้ยพี่
ผมไลฟ์สดอยู่ครับผมไลฟ์สดอยู่
ก็นี่ไง
ไม่ได้
ก็นี่โทรให้รู้เรื่องเลยพี่
โทรเลยพี่โทรเลย
อัดเสียงไว้เลย
โทรเลยครับโทรเลย
เอาถ้าแค่นี้พี่ไม่โทร
โทรเลยฮะโทรเลย
พี่ก็โทรเนี่ย
โทรเลยฮะนี่นะเราร้อง
เอาดิ พี่
ขอ
เอาเนี่ยผมก็ร้องขอให้พี่โทรหาเขาเลย
เราร้องขออำนาจของเขานะในการตรวจฉี่เนี่ยเรียกชาวบ้านไปตรวจฉี่เนี่ย
เนี่ย พี่ โทรเลย พี่โทรเลยรู้จักเบอร์ผู้กำกับอีกเอาเบอร์ผู้กำกับนี่พี่
ใช้อำนาจอะไร ไม่ผมบอกให้เขาโทรเนี่ย เขาไม่โทร เราจะได้ยิน ไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยได้ยินด้วยกันเนี่ยประชาชนจะได้รู้ด้วย
พี่ต้องการพี่ต้องการมีอคติกับตำรวจนั่นแค่นั้นเองพี่
ไม่ อย่าคิดว่า
ผมถ้าผมไปทำอะไรพี่อะ
เพจนักรบด่านเถื่อนมีอคติต่อตำรวจ
ถ้าผมไปทำอะไรพี่ไม่ถูกต้อง
อันไหนท่านก็ทำไป ป้ายชื่อผู้คุมด่านอยู่ไหนครับพี่
ใช่ ก็นี่ไงแกให้โทรนี่ไง
อ้าวไม่มีป้าย
นี่ให้โทรนี่ให้โทรเนี่ย
ป้ายไม่มีไอ้นี่ด่านอะไรพี่ ด่านอะไร
จุดสกัดครับ
สกัดแบบไหนพี่
จากจุดสกัดเหตุร้ายครับ
เหตุร้ายแบบไหนพี่
จี้ชิงปล้นครับ
จี้ชิงปล้นตัวด่านไม่รู้กี่อย่างพี่
ครับแล้วก็กวดขันวินัยจราจรครับ
อ่ะวิสัยปอไม่เหรอ
พี่ทำไมรู้ว่าผมสายปอไม่บอก
ใช่ไหมเนี่ยหมวกทองเนี่ย
นี่ปอนี่จราจรจราจรมีอำนาจตรวจปัสสาวะครับ
อะ อำนาจอะไรครับบอกอำนาจผมหน่อยบอกอำนาจผมหน่อยอำนาจอะไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอกอำนาจผมหน่อยดิ
ไม่เป็นไร ผมไม่ได้เก่งเหมือนพี่หรอก
อยากรู้อำนาจอะ
เอาพี่จะโทรคุยกับสปไหม
อยากรู้อำนาจเหรอครับแจ้งผมหน่อยดิ
พี่ จะคุยกับสปไหมพี่ พี่คุยกับสปหน่อยพี่
ดูนะ เขาเรียกโปร่งใส
พี่คุยกับสปเลยโท
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
รที่พี่เนี่ยผมเอาเบอร์ให้
พี่โทรเลย
เนี่ยผมเอาเบอร์ให้พี่เนี่ย
พี่โทรเลย
ก็ผมให้พี่โทรเนี่ย
นี่ขณะประชาชนให้บอกให้เขาโทรผู้กองบอกให้ผู้กองโทรเนี่ย
นี่ผมให้โทร
ผมจะได้ยินไม่ใช่อะไร นี่นะกล้องวงจรปิดบริเวณนี้ไม่มี
พี่โทรเลย พี่โทรเลยนี่หน้ารถพี่หน้ารถมี
CCTV ไม่มี ดู
พี่หน้ารถมี
ไหน
นี่กล้องนี้
ไหนกล้อง CCTV พี่
กล้องนี้พี่
เหมือนรูปแบบทองหล่ออยู่นะ
กล้องนี้มีพี่
นะรูปแบบทองหล่ออะ
กล้องนี้
แบบตั้งมาอย่างสวยเลยอยู่ไหนพี่
กล้องนี้มีพี่
เคยดูสอนอทองหล่อไหมรูปแบบในการตั้งด่าน
มีไม่มีพี่ โทรถามสปเขาเลย
ผมถามพี่เนี่ยรู้ไม่รู้ไหม
ผมโทรถามสปเขาเลยครับพี่
ไม่พี่ถามผมถามพี่รู้ไหม
โทรถามสปเขาเลย ผมผิดตรงไหนยังไงนะ พี่บอกสปผมเลย แค่พี่ผมเรียกรถพี่อ่ะเดี๋ยวผมเรียกรถพี่ข้างหลังเข็นมาอะไรแค่นั้นไหม
เห็นนะ เราถาม ผมถาม เนี่ยประชาชนถามนะไม่ใช่อารมณ์นะด้วยความเคารพนะบอกพี่ๆด้วยกันนะ
ผมไม่ได้ใช้อารมณ์แต่พี่ใช้อารมณ์
ด้วยความเคารพเสียงผมเป็นคนแบบนี้นะครับผมเข้ามาสอบถาม
แต่พี่ใช้อารมณ์ก็คุยกับ
ผมไม่อารมณ์ ดูนะยังบอกผมมีอารมณ์อีกอ่ะ
ผู้บังคับบัญชาของผม
เอ้าดูเอาแล้วกันเนาะ โอเคเนาะผู้กองเนาะไม่พูด
นี่ เดี๋ยวพี่
นะ
ขออนุญาตครับลุงครับ ขออนุญาตลุงครับขออนุญาตเสียเวลานิดนึงนะครับ
ไม่มีกล้องนะครับ
ขออนุญาตครับ เข้า เนี่ย ป้าเนี่ยมีใครไหมว่านะครับ
ไม่มีกล้อง เอาละ
มีใครไหมว่า
ผมไม่สามารถถ่ายประชาชนได้ครับ
เนาะ ฮะ
ผมไม่สามารถถ่ายประชาชนได้ครับอย่าให้ผมไปถ่ายอย่า
ไม่ ลุงครับลุงครับว่าผมจะช่วยดูแล เออ
ท่านอย่าให้เป็นละเมิดสิทธิประชาชนคนอื่นเขา
ไปครับไปครับ
ผมถ่ายได้ใช่ไหมท่าน
ไม่เป็นไรเนี่ยก็ผมก็ถามลุงป้านะอาว่า
เนี่ย สรุปรถคันนี้รถใครเนี่ย
ป้า
ผมแจ้งได้ไหม แจ้งอายัดได้ไหมคันเนี้ยรถใครเนี่ย เนี่ยรถใครเนี่ยคันเนี้ย เนี่ย ไม่ติดแผ่นป้ายเนี่ย ไม่ติดแผ่นป้ายเนี่ย ผู้กอง เนี่ยรถใครสั่งอายัดหน่อยได้ไหมคันนี้เนี่ยทะเบียนไม่ติดเนี่ย
ครับครับ
รถใครเนี่ย
ครับ รู้ป่ะผมก็ไม่รู้ว่ารถไถเราจอดอยู่เนี่ย
อ่ะจอดในด่านนี่ไม่รู้อีกรถใคร ดูนะ รถใครไม่รู้ นะฮะ
ก็พี่มันยืนข้างๆผมนี่พี่
ไม่ต้องกลัวผมเลยหาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
จะไอ้บอกถามชาวบ้านเขา
ไม่ต้องกลัว
ว่าผมจะได้ถามชาวบ้าน ผมจะได้ถามชาวบ้านเขา
นี่ ดูเอา ขอร้องนะฮะอย่าไปด่าเจ้าที่นะบอกไว้ก่อนนะบอกไลฟ์สดนะอย่าไปด่าเจ้าที่อย่าใช้คำไม่สุภาพกับเจ้าที่นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมทำ
นะครับอย่านะฮะเพราะว่า
ผิดยังไงก็ว่าไปเลยแต่ว่าผู้บังคับบัญชาสั่งให้มา
เขาไม่ได้ฟ้องผมนะฟ้องคนคอมเมนต์เข้ามานะ บอกไว้ก่อน
แต่ที่สอบถามนะครับที่สอบถามลุงป้าน้าอาที่ผ่านสัญจรไปมาเขาชอบว่าให้
นี่นะฮะ
มีตำรวจช่วยป้องกัน เหตุ
ป้องกันก็ป้องกันเหตุพี่
ครับครับ
เร่งด่วนพี่สรุปว่าพี่ด่านนี่พี่ด่านอะไรด่านอะไรกันแน่
ก็นี่ไงก็นี่ไง
สรุป ด่านอะไรเพราะว่าป้ายชื่อผู้คุมด่านเหมือนสน.ทองหล่อ
ครับ ครับ
ก็ไม่มี
ครับ
กล้อง CCTV หรือกล้องวงจรปิดก็ไม่มีไม่เห็น
ครับ ครับ
ไม่มีไม่เหมือนด่านที่อื่นเขา ที่อื่นที่ผมไปมาเจอลักษณะแบบนั้นแต่นี่ไม่มี
ครับ ครับ พี่มาละขวัญบ่อยไหม
บ่อยครับบ่อย
บ่อยนะบ่อยมากเลยนะ
บ่อยครับบ่อย
ครับครับ
บ่อยไม่ต้องกลัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะดูเอา
เดี๋ยวเรียกลูกให้พี่คันหนึ่งจะได้ให้เขาสอบถามว่าพอใจกับการปฏิบัติงานของตำรวจไหม
ไม่ได้ ไม่อย่าไปเลิกเราจะไปละเมิดสิทธิ์เขาไม่ได้
เฮ้ย
อย่าไปละเมิดสิทธิ์เขาให้เขาปฏิบัติหน้าที่อย่าไปเลือกเขาไป
สอบถามเขาก่อนว่าพอใจกับการปฏิบัติงานของหน้าที่ไหมแต่มีพี่เขาเนี่ยไม่ค่อยพอใจ
ไม่ใช่ผมไม่พอใจอันไหนมันไม่ถูกมันไม่ถูกถูกต้องกฎหมายนะมันผิดกฎหมายทั้งเอาไปเลย
เขาเรียกตรวจ เสียเวลานิดหน่อยก็
มันต้องกลัว
อุ้ยผมไม่ได้กลัวพี่ผมไม่ได้กลัวพี่แต่กลัวผม
เฮ้ยกลัวทำไมกลัวมีอะไรน่ากลัว
กลัวผมพี่ กลัว
ตำรวจยศให้ยศร้อยพันตีพันโตมันก็ตายไปก็อยู่ในโรงนั่นแหละ
ใช่พี่ผมกินภาษีของพี่นี่แหละ ผมกินภาษีของพี่นะพี่ ผมรับใช้พี่อยู่แล้ว ผมก็เดินดูแลพี่ไปตลอดเนี่ย
นี่นะฮะเราผ่านมาประสบพบเจอเนาะ ท่านไม่ดีนะ เนี่ยท่านผู้กองนะครับท่านเรียกไปสู่ฉี่ท่านใช้อำนาจอะไรตรวจฉี่ครับพี่
ครับผมครับ ผมเรียกเลย
ใช่เมื่อภาพมันชัดอยู่ครับที่ท่านเรียกตรวจฉี่
ผม นั่นที่สอบถามเขาสมัครใจนะ
มา
ที่เขาสมัครใจนะ
ผมไม่ได้ถามเขาว่าสมัครใจหรือเปล่าเพราะว่าบางคนประชาชนไม่รู้
เอาก็พี่ไม่ถามเขาแล้วพี่ก็โทษผมเลย
นะ
พี่ไม่ถามว่าพี่ ก็โทษผมเลย
ตามมา สุดรอตามมา มีจบใหม่ปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปไหนพี่ไปไหน
นี่แหละไม่เป็นไรหรอก
พี่ไปไหน
อยู่ด้วยกันนี่แหละมานี่
เฮ้ยพี่
มา
ไปไหนจะไปเดินหนีผมทำไมพี่
มานี่มานี่มานี่
เดินหนีผมทำไม
มาไม่หนีหรอก เนี่ย นี่ ตัวฉี่เสร็จก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ดูนะ ไม่อยากไปจับนะ นี่นะ ฉี่ ตัวฉี่ชาวบ้านเขา เอ้าไปไหนแล้ว เอ้า อันนั้นนะผมคนนั้นนะผมแจ้งนะครับ ผมร้องขอให้ท่านจับกลุ่มนะ ผมร้องขอให้ท่านจับกลุ่มนั่นน่ะ
นั่นไงก็ไปโรงพักไง
ฮะ
ไปโรงพักไงครับ
ไปโรงพักไงล่ะผมมาถึงนี่ปั๊บท่านเอารถออกไปเลยอ่ะ
ครับก็ใช้ให้เอาไปหรือพี่จะจูงไป
ท่านเขียนใบสั่งอายัดตอนนี้เลยท่าน ผมร้องขอนะบอกไว้ก่อนผมร้องขอนะ
ผมให้ไปโรงพักได้ไง
แม้อยู่ในด่านไม่รู้ได้ไงพอสักพักตำรวจขี่ไปเนี่ยมันใช่เหรอ
ผมให้เอาไปที่โรงพักได้ไง
แล้วเมื่อกี้ตำรวจที่ตำรวจหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมให้เอาไปที่โรงพักไง
<laughs> ไปละ
เดี๋ยวพี่
ดูนะฮะฝากสำนักงานปปสนะครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะฝากผบตรนะครับ นะฮะดูการกระทำของลูกน้องท่านนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะกล้องวงจรปิดไม่มีหน้าด่านนะครับ
พี่บอกพี่กล้อง
ไม่มีนะฮะห้อง CCTV ไม่มี
กล้อง กล้อง
ป้ายชื่อของผู้ควบคุมด่านไม่มีเบอร์ผู้บังคับการไม่มี ดูเอาเนาะ ว่า <laughs> เป็นด่านอะไร ถ้าท่านทำถูกต้องก็ทำไปเนาะ ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
นะครับ หล่อปะไม่ทันเลยปะ หล่อปะยังไม่หล่อ
คนจริงๆนะเขาไม่ตีกันข้างหรอกพี่
ไม่ตีผมก็ไม่ได้ตี ไม่ต้องกลัวผมไม่ตีหรอก ผมอยากรู้ว่าท่านใช้อำนาจอะไรในการตรวจฉี่
ผมบริสุทธิ์ใจพี่ผมบริสุทธิ์ใจ ผมบริสุทธิ์ใจเมื่อกี้นี่นะพี่นะเมื่อกี้นี่วัยรุ่น เจ็บไปคนถูกต้องไหม
ไม่โอ้โหหลายคนเลยนะรวมกันตรวจฉี่ทั้งหมดเลย
วัยรุ่น ผมถามว่าถูกต้องไหม
อำนาจ การตรวจฉี่ตรวจได้เฉพาะอะไร
ลูกน้องผมเนี่ยผมไปถามลูกน้องผมลูกน้องผมว่า
ฮะหัวหน้า สรุปแล้วการตรวจฉี่นี่ต้องฉี่ตรวจฉี่เฉพาะคนขับหรือคนซ้อน
นี่นะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับผมไม่มีอำนาจที่จะบังคับใครขนาดนั้นหรอกครับ
เอาเหรอเอ้า
ไม่ได้มีอำนาจบังคับใครผมก็บังคับพี่ไม่ได้แต่ว่าอะไรรู้ไหม
พอ
เขาสมัครใจเขาแสดงความบริสุทธิ์กัน
เหรอ
มีแต่พี่เนี่ยบริสุทธิ์หรือเปล่า
ลองปะล่ะ ตรวจผมได้ตรวจไม่ได้ให้ไอ้นั่นนะเอาปะล่ะเอาลองปะล่ะ
พี่ บริสุทธิ์หรือเปล่า ถ้าบริสุทธิ์แล้วไปที่โรงพัก
ไม่ลงพักตรงนี้เลยฉี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวควักควยให้ดูเลย
โอ้
เดี๋ยวควักนี้เลย
พี่อย่ารุนแรงพี่อย่ารุนแรง
เอาควักให้ดู
พี่อย่ารุนแรงดิพี่อย่ารุนแรงดิ พี่อย่ารุนแรงดิ ใจเย็นพี่
ผมตัวยังขี้ได้เลยผมอ่ะ
ใจเย็นพี่ เนี่ยพี่มาพูดกับชาวบ้านเขาก็ได้พี่ เนี่ยมาพูดกับชาวบ้านเขาก็ได้ว่า พี่มาพูดกับชาวบ้านเขาก็ได้
กล้องมีแต่กล้องไปจิ้มทางไหนไม่รู้นะกล้องเขาบอกมี <laughs> กล้องมีตัวเดียวนั่นนี้ปกติก็จะมีการกล้องมาฝั่งนี้นะทุกด่านจะมีหมดแต่ที่นี้ไม่มีครับเหล่าขวัญครับสบเหล่าขวัญ ไม่มี แต่ยังไงก็ขอด้วยความเคารพนะครับคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับคอมเมนต์พยายามคอมเมนต์แบบสุภาพนะฮะอย่าไปด่าเจ้าที่คำไม่ไปสุภาพนะฮะ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ดู
ครับผมไปไหนมาเอ้ย
ยาวๆ
เข้าบ้านเข้าช่องกันเย็นมาระวังนะ
นี่เราชื่ออะไรอ่ะ อุทัยใช่ไหม
ที่กัน
เนี่ยอ๋อพูดโทษที
เลย เขาต้องกระทุ่มไปเนี่ย
สบเหล่าขวัญ
ใช่ใช่ลุง
ดู
ครับ
ครับ
ดีที่ลุงที่ว่ามีตำรวจมาช่วยดูแลอย่างเงี้ยดีมัน
เนี่ย ครับผม
รับใช้
ฮะ
นะ
มีอะไรเอ่ยนม
แวะมาดูครับแวะมาดูพามาประสบพบเจอ
อ๋อพอดี
น้องประสบพบเจอนะ
ครับพอดี
น้องประสบเจอการตั้งด่านเนี่ย
แล้ว ครับจะอธิบายให้พี่ฟัง
นี่ที่ท่านรองเหรอหรือยังไง
ผมเป็นสารวัตรครับ
สารวัตรแล้ว
จะอธิบายให้ฟัง
อืม
นะครับคือช่วงเนี้ยนะครับเรื่องของอาชญากรรมมันเกิดขึ้น
อืม
มากตลอดจนเรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
นะครับจากการขับขี่รถยนต์เนี่ยที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม
นะทำเครื่องบัญชาก็มีการนะครับให้ตั้งด่านนะครับเพื่อตรวจ
อืม
นะครับเรื่องของป้องกันอาชญากรรมบางทีเนี่ยยาเสพติดเนี่ยมันอาจจะลำเลียงมา
อืม อืม อืม
นะครับแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะหลบหนีเข้ามานะครับ
มาทางเส้นนี้นะ
ครับมาจากเส้นนี้นะครับมีเขตติดต่อเราต้องป้องกันอาชญากรรมที่มันจะเกิดขึ้น นะหรือเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยเด็กๆบางทีนะครับหรือขับขี่รถที่มันวิ่งเร็ววิ่งอะไรเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ตลอดและสถิติมันสูงขึ้นก็เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกัน
เดี๋ยวค่อยด้วยความเคารพเนาะขอด้วยความเคารพนะผมชื่อเล็กครับผม
แล้วมาทางนี้น้องมาทางนี้
เฮ้ยอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมาทางนี้ดีกว่าพี่
เดี๋ยวพี่สัมผัสผมดิ
ไม่เป็นไรผมจะชวนมางี้
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวผมไม่ไปไหนแล้วถ้าอยู่นี่แหละท่านขอด้วยความเคารพนะทำไมกล้องบริเวณนี้ไม่มีกล้องCCTV
แล้ว
แบบ real time
อันนี้มันนั่นอยู่แล้วครับพี่
ยัง
มีแน่นอนครับ
ไงฮะ
ก็ติง นี่น้องมาจากไหน
<laughs> ผมมาจากบ้านเหล่าขวัญโรงพยาบาลเหล่าขวัญ
ฮะ โรงพยาบาลลาขวัญ
ใช่มาจากโรงพยาบาลขวัญ
ไหนแล้วนายขับรถคันไหนมา
เท่านี้คันนี้
ไหนอ๋อคันนี้เหรอ
ใช่มีน้อง
แล้วของพี่
เปิดละมีน้องเปิดดูละผมเปิดดูจะกินกล้วยไหมกล้วยมี
อ๋อไม่เป็นไรพี่
เอากล้วยไหม <laughs> เอาเรามีกล้วยมีวาสักหวีหนึ่ง
ผมทานมาเรียบร้อยแล้วผมทานมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราทำนะครับพี่เรา
เนี่ย
ทำถูกต้องนะครับงั้นไม่ต้องห่วงนะครับแล้วผมบอกพี่นิดนึงฝากนิดนึงเวลาจะไปลงจะไปไลฟ์จะไปอะไรเนี่ยพี่ระมัดระวังนิดนึง
บัตร
นะเพราะนี่นะครับจะไปลงเนี่ยถ้าเกิดมัน
วันนี้เมื่อวานนี้นะครับเป็นศาลอุบลราชธานีนะฮะในการพี่ศักดิ์อภิชัยไปไลฟ์สดด่านไม่มีความผิด นะครับศาลท่านพิพากษาแล้วยกฟ้องนะครับ
คือถ้ามันไม่ไปบุคคลอื่นบุคคลที่สามที่เขาเสียหาย
นี่ไงผมบอกว่าถึงบอกไงผมไม่ไลฟ์สดไงใจผมไปครับผมไปไลฟ์สดกับประชาชนที่มาที่หน้าด่านได้ไง
นะ อันนี้ที่ผมบอกพี่ก็พูดคุยเราพูดคุยเราประชาสัมพันธ์เราประชาชนด้วยกันดีไหมพี่ประชาชนด้วยกันเราก็ได้มาช่วยกันดูแลเรื่องป้องกันอาชญากรรม
ไม่ได้ ไม่ได้ มันได้ที่ไหนอ่ะ เนี่ยอะไรอย่าง เมื่อกี้ไปตรวจฉี่เขาเนี่ยไปตรวจฉี่เขาเนี่ยได้บันทึกตอน1ตอน2ไหมแล้วถามมาบัตรปปสใครมี
ป้องกันอาชญากรรม
ผมถามด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพใครมี บัตรปปสเนี่ยไปตรวจฉี่เขาเนี่ยมาสักพักเนี่ย
เจ้าพนักงาน
นะ
ทำงานนะครับ
มันต้องมีเหตุก่อนไหมมันต้องมีเหตุกันในการตรวจก่อนไหม
ด้วย เจ้าพนักงานเนี่ยทำงานนะครับ
ไม่
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่เท่านี้
ได้ถูกต้องไหมมันต้องถามว่ามันการได้ไปเรียกเขาตรวจฉี่เนี่ยมันต้องมีเหตุก่อนไหม
นะครับ
หรือการเข้าไปตรวจเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีบัตรปปส บันทึกตอน1ตอน2ก่อนไหมก่อนที่จะรับการตรวจประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ย ต้องมีก่อนไหม
ตอนนี้เรา
ครับ
คือเรา
ผมถามท่านเนี่ยนี่
ทำงานถูกต้องแล้ว
สำนักงานปปสนะครับช่วยดูคลิปนี้ด้วยนะ
นะครับ ครับเราทำงานถูกต้องนะครับ
ว่าลูกน้องท่านตอบไง เนาะ
อันนี้เรียบร้อยนะ
ครับแล้วแต่ผมว่า
น้องนะ ครับ
ผมดูนะแต่นี่นะฝาก
ก็พยายามนะครับ
สำนักงานปปสนะครับในการทำงานลักษณะแบบนี้กล้องวงจรปิดไม่กล้องวงจร CCTV ไม่มีนะเหมือนทองหล่อนะครับป้ายผู้คุมด่านชื่อผู้คุมด่านเบอร์ผู้คุมการไม่มีณบริเวณนี้ นะไม่มี คือไม่มีกล้องอะไรบริเวณนี้เลย เนี่ยไม่เห็นนะไม่เห็นกล้องเนี่ยโอเคนะทองหล่อนะดีมากเลยรูปแบบทองหล่อเนี่ยที่เป็นด่านตัวอย่างที่ออกข่าวนะอุ้ยสวยมากเลยหล่อมากเลยเท่มากเลยมีศักดิ์ศรีมากเลย
ในที่รถเราก็มีหมดนะที่รถกล้องนะครับกล้องที่ประจำรถเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับ
แต่นี่ไม่มี ไม่ กล้องพี่หันมันลงมาข้างล่างนี่กล้องพี่ดูกล้องพี่ก่อน
เราอยู่เราทำถูกต้อง
ดูกล้องพี่หน้ารถพี่ก่อนลงมาข้างล่างมันไม่เป็นกล้องพี่
นะครับ นำเสนอก็นะครับถ้อยคำอะไรเนี่ยก็ ฝากน้องๆด้วย
ยังไง
นะครับ
ไม่พี่ไม่เป็นไรหรอกพี่ผมภาคประชาชนแล้วกัน
ของเรา ไม่ของเรา
ผมภาคประชาชนนะขออนุญาตนะผมขออนุญาตกดไลค์
มันมีอะไร ของเราอะไรเรียบร้อยไหมถามน้องเรียบร้อย
ขออนุญาต ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
น้องชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อเล็กโพอ่อง ผมชื่อเล็กโพอ่องเล็กโพอ่องนะครับ
ชื่อจริง เล็กโพอองอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ไหน
ใช่ได้ ผมอ่ะผมกรุงเทพอาศัยกรุงเทพนะครับ
อ๋อพักอยู่กรุงเทพ
ใช่โอเคนะผมมาเจอ
อ๋อนึกว่าคนอยู่แถวนี้
ไม่ใช่ผมมาเจอนะด้วยความเคารพท่านนะด้วยความเคารพนะฮะ
พักอยู่กรุงเทพ ใช่ใช่ใช่
เราไม่มีอคติกันต่อกันเนาะ
อ๋อไม่มีดิเราช่วยกัน
เพราะว่าเราเข้ามาคุย
เราช่วยกันในการป้องกันอาชญากรรมเราช่วยกันป้องกันอาชญากรรม
พอคุยนะอันไหนโปร่งใสทำไป อืม อืม
นะเพราะฉะนั้น
อืม นะ
เราป้องกันอาชญากรรมนะ
อันนี้เราก็ <laughs> แวะดูนะผ่านมาเจอ ไม่ใช่อะไรหรอกครับไม่ได้มีอดีตเจ้าที่หรือมหาด่านหรอกครับ
โอ้ยผมให้ความร่วมมือพี่ตลอด
มาเจอ อย่างไหนทำถูกก็ทำไปนะ
เราช่วยกัน
แต่ผมยังไม่ได้คำตอบนะ
นะ ป้องกัน เพราะบางทีมันมีอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยจำนวนเยอะๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องช่วยก็คือเรื่องของจุดตรวจนะครับ
นี่ เส้นเนี้ยมันเป็นเส้นป่าอ้อยพี่ทำอ้อยทำไรทำไร่ทำนาเส้นนี้
มันเขตติดต่อพี่ มันถนน
นะทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งเนี้ย
ครับมันเป็นถนนที่เขตเชื่อมต่อนะครับเขตเชื่อมต่อเขตติดต่อกัน
แล้วก็นี่เมื่อกี้เอาเรียกประชาชนเขาไปตรวจฉี่ผมยังสงสัยอยู่เลยเนี่ยยังไม่หายทำไมไม่บันทึกตอน1ตอน2ให้เขา ทำไมไม่บันทึกตอน1ต2ให้เขา
คืออะไรครับตอนหนึ่งตอนสอง
เรียกตรวจฉี่เขาฮะ
คืออะไรอ่ะ
ท่าน
ไม่เป็นไร
ตอนหนึ่งตอนสองคืออะไร
ไม่รู้เหรอตอน1ตอน2ไม่รู้เหรอ
ตำส้มตำหรืออะไร
ฮะ นี่
เอาพี่พูดชัดๆดิเอาตอนหนึ่งคือ
ตอน1ตอน2พี่ท่านไม่รู้เหรอ
พี่ลองบอกผมหน่อยครับ
นี่ฮะเอา
เอาตอนหนึ่ง
ผู้การปปสครับ เขาไม่รู้นะแล้วการเอาลงบันทึก
แล้วตอนหนึ่งคืออะไร ชื่อเต็มมันอะไรพี่
ตอน 1ตอน2 ผู้
ชื่อเต็มอะไรพี่
กองไม่รู้
ชื่อเต็มอะไรพี่ชื่อเต็มอะไรพี่พี่รู้เปล่าช่วยบอกผมหน่อย
เอา เกิดอะไรเกิดขึ้น
อะไรก็
เอา
รถต้องสงสัย